สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู เขากำลังคัดไซส์หอมหัวใหญ่กันอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูว่าเขาทำกันยังไงเนาะ ส่วนตรงนี้นะเขาแพ็คเรียบร้อยเลยเห็นไหมคะทุกคน ก็จะแพ็คถุงละสิบกิโลนะ แล้วเขาก็จะแยกไซส์ด้วยนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่แยกเป็นกองๆไปนะ เดี๋ยวย่าปุ๋มจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ กับบรรยากาศดีๆ ที่ไร่หอม เห็นไหมคะทุกคน นู่นเขากำลังคัดไซส์กันอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆเนาะ เขาก็จะมีแผนกคัด แผนกยก แล้วก็แผนกชั่ง แล้วก็แผนกแพ็ค แยกไซส์นะคะ อืม เห็นไหม กองกองอยู่น่ะ เขาก็คือแยกไซส์นะคะ ส่วนที่เก็บยังไม่หมดก็มีนะคะ เขาก็จะใส่ตะกร้ายกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาใส่ตะแกรง เขาจะเรียกตะแกรงเนาะ ไว้คัดไซส์หอมนะคะ ดูใกล้ๆกันเลย เนี่ย คัดไซส์เล็กไซส์ใหญ่แยกจับเตียงจับโยน แผนกยกก็ยกขึ้นมาเท ยกขึ้นมาเท แผนกคัดไซส์ก็คัด คัดไซส์เล็กไซส์ใหญ่แยกนะคะ ลงไปใส่ถุงที่อยู่ข้างล่าง ทุกคนสังเกตดูนะ เนี่ย ไซส์ใหญ่ใส่ถุงนี้ ไซส์เล็กใส่ถุงนี้เนี่ย เขาก็จะชำนาญเนาะ ก็เป็นวิธีของเกษตรกร วิถีของคนต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะคะ ทำไร่ทำสวน ก็จะแยกเป็นกองๆแบบนี้เลย แผนกชั่งเขาก็จะชั่งนะคะ สิบกิโลเขาก็จะจับแยกเป็นกองๆ ที่เขาแยกกองก็คือแยกไซส์นะคะทุกคน ให้ภาพบรรยากาศบรรยายไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีลมนะคะ บรรยากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ถ้าหันมาฝั่งนี้ก็จะย้อนแสง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมถึงผู้สนับสนุน เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ